หน่วยการเรียนรู้ชีวิตกับสิ่งแวดล้อม เรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับหน่วยการเรียนรู้ชีวิตกับสิ่งแวดล้อม ในคราวที่แล้ว เราได้รู้ว่าระบบนิเวศมีความแตกต่างกันหลากหลายรูปแบบเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วเพื่อนๆคิดว่าสิ่งมีชีวิตล่ะ จะมีความหลากหลายตามไปด้วยหรือเปล่า อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นตามมาเลยค่ะ เพื่อนๆคะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียน เรามาสนุกกับกิจกรรมทดสอบความรู้กันก่อนนะคะ วิธีการทำกิจกรรมก็ง่ายๆค่ะ ให้เพื่อนๆแบ่งกลุ่ม กลุ่มละ 4 คน แล้วรอฟังโจทย์ โดยกำหนดให้แต่ละคนมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ค่ะ คนที่ 1 ให้บอกลักษณะของระบบนิเวศ คนที่ 2 ให้บอกชื่อพืชที่พบในระบบนิเวศ คนที่ 3 ให้บอกชื่อสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่พบในระบบนิเวศ คนที่ 4 ให้บอกชื่อสัตว์มีกระดูกสันหลังที่พบในระบบนิเวศ เริ่มที่ข้อแรก ระบบนิเวศน้ำจืดค่ะ มาดูกันค่ะว่าเราพบอะไรบ้าง ลักษณะของระบบนิเวศน้ำจืดคือ เป็นแหล่งอาศัยของพืชน้ำและสัตว์น้ำ เป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของมนุษย์ และสัตว์ต่างๆ อีกทั้งยัง เป็นแหล่งน้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภค และการเกษตร พืชที่พบได้แก่ จอก แหน สาหร่าย บัว เฟิร์น สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่พบได้แก่ หอย กุ้ง ปู ปลิง สัตว์มีกระดูกสันหลังที่พบได้แก่ ปลา เต่า กบ ข้อที่ 2 ระบบนิเวศน้ำเค็มค่ะ ดูสิว่าในทะเลเราพบอะไรบ้าง ลักษณะของระบบนิเวศน้ำเค็มคือ เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลก พืชที่พบได้แก่สาหร่าย สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่พบได้แก่ หมึก แมงกระพรุน ดาวทะเล สัตว์มีกระดูกสันหลังที่พบได้แก่ ปลา เต่า 3. ระบบนิเวศป่าชายเลนค่ะ เพื่อนๆคิดว่าที่ป่าชายเลนเราพบอะไรบ้าง ลักษณะของระบบนิเวศป่าชายเลนคือ เป็นแหล่งอาศัยและขยายพันธุ์สัตว์น้ำ เป็นตัวกลางเชื่อมระหว่างทะเลกับบก เป็นแหล่งพันไม้ต่างๆที่มีความสำคัญ พืชที่พบได้แก่ โกงกาง แสม ตะบูน สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่พบได้แก่ หอย ทาก ปลิง สัตว์มีกระดูกสันหลังที่พบได้แก่ ปลาตีน ข้อสุดท้าย ระบบนิเวศป่าค่ะ มาดูกันนะคะว่าเราพบอะไรบ้าง ลักษณะของระบบนิเวศป่าคือ เป็นแหล่งพันไม้และสัตว์ต่างๆ เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร เป็นแหล่งผลิตแก๊สออกซิเจน พืชที่พบได้แก่ พืชนานาชนิด สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่พบได้แก่ ไส้เดือน ตะขาบ กิ้งกือ แมลงต่างๆ สัตว์มีกระดูกสันหลังที่พบได้แก่ กระ เป็นอย่างไรบ้างคะเป็นอย่างไรบ้างคะสนุกใช่ไหมล่ะ จากกิจกรรมเมื่อครู่นี้ แสดงให้เห็นว่าเพื่อนๆทราบถึงความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตพอสมควรแล้วล่ะค่ะ และเรากำลังจะได้เรียนรู้ให้ละเอียดลึกขึ้นไปอีก จากข้อมูลต่อไปนี้ค่ะ จากใบความรู้เรื่อง ความหลากหลายของชนิดพันธุ์ เพื่อนๆจะพบว่าความหลากหลายของสัตว์มีกระดูกสันหลังในไทยนั้น คิดเป็นร้อยละ 9.3 เมื่อเทียบกับทั่วโลก รองลงมาคือความหลากหลายของเฟิร์น คิดเป็นร้อยละ 5.9 จากตารางที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าสิ่งมีชีวิตทั้งในโลกและประเทศไทย มีความหลากหลายของชนิดพันธุ์ เรามาสรุปกันอีกครั้งนะคะ ว่าคำว่าความหลากหลายของชนิดพันธุ์นั้นหมายถึงอะไร ความหลากหลายของชนิดพันธุ์นั้นก็หมายถึง ความหลากหลายของชนิดสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ในพื้นที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ส่วนปัจจัยที่ทำให้ประเทศไทยมีความหลากหลายของชนิดสิ่งมีชีวิตที่สูงก็ได้แก่ สภาพภูมิอากาศ เนื่องจากประเทศไทยอยู่ในเขตร้อนชื้น เหนือเส้นศูนย์สูตรเล็กน้อย และมีพื้นที่ติดกับทะเล ทำให้เกิดความเหมาะสมต่อการดำรงชีวิต เจริญเติบโต และแพร่พันธุ์ของสิ่งมีชีวิตนานาชนิด สภาพภูมิประเทศ แต่ละภาคของไทยมีความสูงจากระดับน้ำทะเลแตกต่างกัน ทำให้เกิดความหลากหลายของระบบนิเวศ ซึ่งส่งผลต่อความหลากหลายของชนิดพันธุ์ และความหลากหลายทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต จากกิจกรรมที่ได้ร่วมกันออกความคิดเห็นไปนั้น แสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิด นั้นมีความหลากหลายทางพันธุกรรม ซึ่งความหลากหลายทางพันธุกรรมนั้นหมายถึง การที่สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน มีความหลากหลายทางลักษณะทำให้เกิดเป็นสายพันธุ์ต่างๆ นั่นเองค่ะ เพื่อนๆสงสัยไหมคะว่า สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันทำไมถึงมีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันออกไปได้ นั่นก็เพราะว่าสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไป ตลอดจน การหลบหลีกศัตรู และเทคนิคการขยายและปรับปรุงพันธุ์โดยมนุษย์นั้น มีส่วนทำให้ลักษณะทางพันธุกรรมแตกต่างกันออกไปค่ะ หมดเวลาอีกแล้วเหรอ ถ้าอย่างนั้นไว้พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ